DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพลินพินิตรมร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า เราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเทรนด์หนึ่งของตลาดโลกยุคนี้เนี่ยโดยเฉพาะในตลาดแถบยุโรปก็คือเขามีความนิยมในสินค้าแนว Eco Product ค่ะ สินค้าที่เน้นความเป็นธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ไหนนะคะที่มีการวาง positioning ในแนวนี้เนี่ยเรียกว่าจะได้รับแต้มต่อได้มากกว่าคนอื่นเขาเลยค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษมากๆนะคะ เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับสินค้าไทยแบรนด์หนึ่งค่ะ ที่เพิ่งได้รับรางวัล พี เอ็ม Award ในปีนี้นะคะ มาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ในสาขาแบรนด์ไทยยอดเยี่ยมหรือว่า Best Thai Brand นั่นเองค่ะในประเภทไซส์ S นะคะ หรือว่าบริษัทขนาดเล็กค่ะ กับผลิตภัณฑ์นะคะ แบรนด์ที่มีชื่อว่า The Leaf ธนาคาค่ะ ฟังชื่อก็พอจะนึกออกนะคะ ว่าน่าจะเป็นสินค้าที่ทำจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นแนว eco ด้วยนะคะ เพราะว่าธนาคาเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณสมบัติช่วยดูแลผิวพรรณค่ะ แถมยังมีลุคของความเป็น exotic หน่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรจากเมียนมาค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะคะมีคนนำเอาธนาคามาเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางกันเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเจ้านี้เนี่ยคงต้องมีความพิเศษอะไรแตกต่างจากเจ้าอื่นอย่างแน่นอนนะคะ จึงสามารถคว้ารางวัล พี เอ็ม Award ไปครองได้ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันตอนนี้นะคะอยู่กับคุณสุภชัยจูพานิชค่ะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทมีความสุขทุกวันจำกัดนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ The Leaf ธนาคา สวัสดีค่ะคุณสุภชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โห ชื่อบริษัทเนี่ยมีความสุขทุกวันนะคะ
อ่าครับ
พอมีความสุขในการทำธุรกิจเชื่อได้เลยนะคะว่าน่าจะต้องนำนำเสนอในสินค้าที่จะทำให้ผู้ใช้มีความสุขแน่นอนค่ะ
ครับก็ด้วยชื่อบริษัทแล้วเนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างจะมีเหมือนมี mission ระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าเราต้องการสร้างนอกจากตัวเองที่มีความสุขแล้วเนี่ยเราต้องการให้คนที่เกี่ยวข้องและก็ผู้บริโภคเนี่ยมีความสุขด้วยจากผลิตภัณฑ์ของเราครับ
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ งั้นอยากให้คุณสุภชัยนะคะ ลองเล่าให้เราฟังสักนิดนึงค่ะว่าทั้งบริษัทแล้วก็ตัวสินค้าแบรนด์ The Leaf ธนาคารเนี่ยมีความเป็นมายังไงค่ะ
ครับ
สินค้าเป็นยังไงบ้าง
คือบริษัทมีความสุขทุกวันเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อเก้าปีที่แล้วเริ่มต้นจากแบรนด์
ค่ะ
The Leaf ธนาคารนี่เลยครับ
อืม
คือจุดเริ่มต้นของเราเริ่มจากการที่แต่ก่อนเนี่ยผมเคยเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็มีโอกาสเดินทางไปในกลุ่มประเทศ
ค่ะ
ซี แอล เอ็ม วี หรือว่าหรือว่าอย่างกัมพูชาเมียนมาลาวบ่อยๆทำให้เราเห็นโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนึงเพราะตอนนั้นคือเมียนมายังไม่ได้เปิดประเทศ
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีบริษัทต่างชาติเข้าไปเยอะ
อ่าฮะ
แล้วเราเห็นว่าเอ้ยคนเมียนมาใช้ธนาคารกันเยอะมากๆเลย ผมขอเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันว่า
อืม
จะไม่ว่าจะเด็กจะผู้หญิงผู้ชายคนแก่ใช้ธนาคารกันเป็นประจำ
เหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยแปลกใจที่ว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าทันสมัยร่วมสมัยที่ทำจากธนาคารออกมาเลย
อืม อืม
มีแต่ธนาคารที่เป็นไม้
อืม ดั้งเดิมเลยเออ
ดั้งเดิมแล้วต้องมาฝน ซึ่งการฝนแบบนั้นคือหนึ่งคือเสียเวลา
อา อา
สองคือจะมีคราบเหลืองที่หน้าคือประโยชน์ตัวไม้ดั้งเดิมก็เยอะจริงๆ
อืม
แต่ว่าเราเราก็พบว่ามันก็มีข้อด้อยอยู่
อืม ค่ะ
เราก็เลยเอาข้อด้อยนี้มาเป็นไอเดียในการพัฒนาสินค้าออกมาเพื่อตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เพราะผมมองแล้วว่าเมื่อเมียนมาเปิดประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเขาเรียกว่าคนเมียนมาจะปรับพฤติกรรมเข้าสู่ความทันสมัย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ความที่เป็นทันสมัยมากขึ้นดังนั้นเนี่ยมันเราก็เลยพัฒนาสินค้าใช่ครับ
อือฮึ Modern เมียนมา <chuckles> ค่ะ อย่างลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตัวตัวสินค้าของ The Leaf ธนาคารมีอะไรบ้าง แล้วตัวไหนที่เป็นตัวที่มีความโดดเด่น อืม
ของเราเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเริ่มจากแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นกระป๋องสีเขียวๆ
ค่ะ
ถ้าอย่างคนไทยก็จะเห็นใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าอย่างใน Tesco Lotus นะครับ
อืม
คือเริ่มจากแป้งฝุ่นก่อนแล้วเราก็ขยายลายสินค้าเข้าสู่กลุ่มอื่นๆ เช่นอย่างตอนนี้เราก็มีทั้งสบู่
อืม ค่ะ
มีทั้งครีมบำรุงผิวหน้า
อืม
มีทั้ง body lotion หรือ
อือฮึ
body serum บำรุงผิวกาย
ค่ะ
เรามีกลุ่มที่เป็น cosmetic อย่างแป้งผสมรองพื้น แล้วก็แป้ง
อืม
translucent ที่เอาไว้สำหรับแต่งหน้า
อืม อืม
เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็น mask sheet เอาไว้บำรุงด้วยนะครับ
โอ้โฮมีมาสก์ด้วยที่เป็นธนาคาร โอ้โฮ
ใช่ครับเป็นธนาคารบวกกับทับทิม แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีกลุ่มที่เป็นสุขอนามัยอย่างเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อมาเพื่อมาตอบโจทย์ผู้บริโภคสมัยนี้ด้วยใช่ครับ
อืม ตอบโจทย์ Hygiene ช่วงนี้
คือนอกจากธนาคารแล้วเนี่ยเรายังเพิ่งออกสินค้ากลุ่มที่เป็นธรรมชาติตัวอื่น ซึ่งทำจากทับทิมเป็นหลักออกมาเมื่อสองปีที่แล้วด้วยครับ
อืม อืม อย่างธนาคารนี่เขามีคุณสมบัติที่โดดเด่นยังไงบ้างคะ
โอ้เยอะแยะมากมายครับธนาคารเพราะว่าอย่างที่บุญเพลินพิศบอกว่าธนาคารเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนเมียนมาเนี่ย
อืม ค่ะ
จริงๆเลยเพราะว่าคนเมียนมาใช้ธนาคารมามากกว่าเป็นหลายๆร้อยปีแล้ว
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าธนาคารเนี่ยมีสรรพคุณอย่างมากๆในเรื่องการบำรุงผิวพรรณ
อืม
เขาธนาคารมี antioxidant อยู่สูง้
โอ
ธนาคารเนี่ยยังเป็นสารป้องกันแสงแดดได้ดีมากคือ
โอ้โฮเรียกว่ากันแดดก็ได้
ใช่
หน้าแบบเขาเรียกหน้าเด้ง <chuckles>
ใช้ประจำไม่มีสิว
โอ้โฮ
แล้วยังช่วยควบคุมความมันได้ดี
โอ้โฮ ขาวกระจ่างใส
ขาวกระจ่างใสด้วย
โอ้โฮตอบโจทย์วัยรุ่น
มีทุกอย่างเรียกว่าเป็นไม้มหัศจรรย์เลยครับ
โอ้โฮ อย่างงั้นนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าพอเรารู้ในคุณสมบัติเราก็ลองพยายามหาแนวทางที่จะพัฒนามาเป็นสินค้ายังไงใช่ไหมคะให้ให้ครอบคลุมทั้ง
ครับ
ทั้ง segment ของลูกค้าของเรา อือฮึ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้สถานการณ์ก็คือเรียกว่ามีการส่งออกแล้ว
ใช่ครับเริ่มจริงๆจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มต้นที่การส่งออกเลย
ค่ะ อืม
เราไม่ได้ตั้งต้นจากประเทศไทย
ประเทศแรกที่ส่งออกคือ
คือเมียนมาเลยครับ
คืออันนี้ดิฉันส่วนตัวรู้สึกสนใจมากเพราะว่าเราไปเอาธนาคารจากพม่าเอามาสร้างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ส่งกลับไปขายคนพม่าอีกทีในมูลค่าที่เรียกว่า value added มากขึ้นอย่างนี้เคล็ดลับหรือว่าแนวคิดของเรานี้เราเรามองยังไงคะ
อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ก็คือพอดีเราเห็นว่าไม้ธนาคามันเป็นไม้ที่เรียกว่าเป็นไม้มหัศจรรย์
ค่ะ
แล้วมันมี character เฉพาะตัวที่มันสามารถไปที่ประเทศไหนก็ได้
อืม
แล้วเผอิญว่าตอนนั้นมันไม่มีคนทำเราก็เลยเอาตรงนี้มาพัฒนาออกมาแล้วพอพัฒนาออกมาเป็นสินค้าเนี่ยพอเราจับความเป็น modern สมัยใหม่บวกกับจุดขายที่ทำจาก
อืม
เมืองไทยด้วยประเทศไทยซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น
ธรรมชาติแท้ๆอ๋อเหมือน อืม
skincare แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆที่ประเทศอย่าง
อืม ค่ะ
ซี แอล เอ็ม วี เขาจะชอบสินค้าไทยมาก
เรียกว่าเขายอมรับในในมาตรฐานคุณภาพของของสินค้าไทย
ใช่ ใช่ครับเนี่ยพอดังนั้นเนี่ยทุกอย่างประกอบกันเลยมันทำให้การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเนี่ยมันทำได้ง่าย
อืม
และคนเมียนมาพอเห็นสินค้าธนาคารคือ
ที่มีรูปแบบรูปลักษณ์ที่ดูดี
ใช่เป็นดูดีขึ้นและยังทำจากเมืองไทยด้วยมันเป็นแต้มต่อ
อืม
มันไม่ใช่แต้มลบไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเมียนมามีธนาคารแต่ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์จากประเทศไทย
อืม ธนาคารเมืองไทยอืม
เขาไม่ได้มองอย่างนั้นเขามองว่าเฮ้ยเขาภูมิใจที่ไม้ที่ภาคภูมิใจของบ้านเขาอะ
จังอืมอืม อืม
ออกมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มันดูดีมันตอบโจทย์
อืมมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นมากขนาดนี้
ใช่ครับนั้นเขาเขาค่อนข้างจะและที่สำคัญเขาเชื่อใจในสินค้าจากไทย
อืมโหสุดยอดเลยค่ะเรียกได้ว่ามีโอกาสนะคะที่จะทำให้สินค้าของเรากลายเป็นอาเซียนแบรนด์ได้
ใช่ครับผมว่าสินค้าจากไทยมีมีศักยภาพสูงมากๆในเจาะตลาดอาเซียนครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นเคล็ดลับเลยนะคะงั้นเรามาลองเข้าสู่ประเด็นเรื่องของรางวัล พี เอ็ม Award กันบ้างนะคะทางแบรนด์ The Leaf ธนาคารเนี่ยรู้จักรางวัล พี เอ็ม Award ได้ยังไงคะ
จริงๆรู้จักมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากที่ทางแบรนด์ก็ได้ไปออกบูธแล้วก็มีทำตลาดต่างประเทศแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับกรมอยู่บ่อยๆดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ได้รู้จักรางวัล พี เอ็ม Award เพราะรางวัลนี้มันเหมือนมันให้สิทธิประโยชน์หลายๆอย่างที่เรียกว่าผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดทางธุรกิจได้เพราะมันน่าเชื่อถือ
อืม อืม ค่ะ
ว่ามันเหมือนเป็นรางวัลการันตีของสินค้าที่มีคุณภาพเรียกว่าสามารถแข่งขันได้ในตลาดต่างประเทศให้แล้วดังนั้นเนี่ยพอคนเห็นรางวัลเนี้ยอย่างตอนนั้นเรายังไม่ได้รางวัลเราก็รู้สึกว่าโอ้ยคนที่ได้รางวัลเนี้ยมันมัน
อืม เจ๋งนะเอออืม
มันเจ๋งมันเท่มากแล้วมันแบบ มันต้องประสบความสำเร็จมากๆแน่เลยอะไรเงี้ยเออต้องต้องมีอะไรบางอย่างใช่แล้ว
ต้องมีอะไรสักอย่างไม่งั้นไม่ได้หรอกเนาะอืม
แล้วพอเห็นคนที่ได้รางวัลเนี้ยมันคนที่ลูกค้าที่เข้ามาติดต่ออะไรเงี้ยเขาก็เชื่อถือเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันเมื่อตอนนั้นเราก็ฝันว่ามันคงจะดีถ้าเกิด
อืม อืม
The Leaf มีโอกาสได้ได้รางวัลนี้บ้าง
<laughs> ได้รับบ้างโอ้สุดยอดเลยค่ะแล้วพอทราบว่ารางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยนะคะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในการที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้เป็นปีแรกที่เราสมัคร
อืม
แล้วเราถือว่าโชคดีมากๆที่สมัครแล้วได้เลย
ได้เลย ค่ะ
พอหลังจากที่เราเห็นจดหมายที่ว่าเปิดรับสมัครเนี่ยของจากโครงการเนี่ยเราก็สมัครเข้ามาเพราะเราเชื่อว่าปีนี้เราน่าจะพร้อมแล้วพอเราสมัครเข้ามาเราก็เริ่มทำการบ้านว่าคือจริงๆเราทำทุกๆอย่างเราทำอยู่แล้ว
อืมกรมส่งมาให้ค่ะ อืม
แต่แค่เรามาจัดเรียบเรียงให้ข้อมูลมันน่าสนใจและก็เป็นที่เข้าใจได้สำหรับการ
อืม
present ให้กับ คนที่เข้ามาฟังรวมถึงคณะกรรมการ
อืม
ว่าแบรนด์ทำอะไรบ้างจริงๆ mission ของแบรนด์เอ่ยหรือว่ากระบวนการการทำงานหรือว่าการเจาะตลาดต่างๆเนี่ยเราทำทุกๆวันอยู่แล้วครับ
อืม
ก็คือเรียกว่าพอหลังจากเราสมัครแล้วเนี่ยเราก็แค่มาดูมาทำ present มามาจัดเรียบเรียงข้อมูล
อืม เหมือนเรียบเรียงให้มันเป็นไปตามในในคำถามที่กรรมการถาม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับและรวมถึงการคาดหวังไปในอนาคตด้วยเพราะว่าผมว่า
อ่า
challenge ใหญ่ๆของผู้สมัครคือแผนการในอนาคตด้วยว่าเรามีแผน่การที่จะไปต่อยังไงอันนั้น
ใช ด้วยด้วยความที่เป็นประเภท Best Thai Brand เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นคำถามเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์แบรนด์
ครับ
พอได้รับรางวัลนะคะ คิดว่ารางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยจะเป็นประโยชน์หรือว่าช่วยต่อยอดธุรกิจได้มากน้อยยังไงคะ
โอ้แน่นอนเลยครับคืออันที่หนึ่งคือถ้าจะเล่าก่อนเลยว่าประโยชน์อันแรกสุดที่เราได้จากการเข้าร่วมสมัครเข้าร่วม
พี เอ็ม Award อันนี้
พีเอ็ม Award เนี่ย
ค่ะ
คือการที่ได้ตอบคำถามคณะกรรมการ
อืม
ผมยอมรับเลยว่าคณะกรรมการหลายๆท่านคำถามที่ยิงมาให้เราตอบคำถามรวมถึงการเข้ามาเยี่ยมชมเราแล้วแล้วและให้คำแนะนำเนี่ยมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเฉียบ
อืม อืม
แหลมแล้วก็เกลาความคิดของผมเองหลายๆอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นมันมีคำถามหนึ่งที่ทำให้ผมแบบเอากลับไปคิด
อืม
ข้ามคืนเลยว่าเออจริงๆมันน่าสนใจมากจริงมีคณะกรรมการท่านหนึ่งถามเราว่าพอเห็นการทำงานของเราแล้วถามท่านถามเราว่าเหนื่อยไหมเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ operation ต่างๆเราก็ตอบว่าเหนื่อยครับ
อืม อืม
คณะกรรมการแนะนำเราว่าลองตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นตั้ง purpose ของแบรนด์ให้สูงขึ้นสิ
อืม
แล้วคุณจะรู้สึกแตกต่างออกไปจากตอนนี้
อืม
คำถามเนี้ยมันจับใจทางผมมากก็ทำให้ผมกลับไปคิดแล้วก็เออก็
อืม อืม
รู้สึกว่าพอเราไปคิดต่อแล้วมันก็ไปต่อได้เยอะเลยแต่เนี้ยมันคือประโยชน์อันแรกสุดที่ผมได้เลยประโยชน์อันที่สองจากการเข้ามาร่วมคือรางวัลที่ได้
อืม ค่ะ
รางวัลที่ได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ยืนยันว่าการเดินทางตลอดเก้าปีที่ผ่านมาของทางผมและทีมงานเนี่ย
อืม อืม
มันคือการเดินทางที่ถูกต้อง
อืม
ทิศทางที่เราเดินคือถูกต้อง
ค่ะ
แล้วมันเป็นกำลังใจให้กับพนักงานแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยคือมันไม่ใช่แค่กำลังใจจากทางของผมเองแต่มันคือทุกๆคนในในบริษัท
ค่ะ ที่มีส่วนร่วมเนาะ
ใช่ครับอย่างที่สามอันนี้ก็สำคัญมากๆคือการที่เรามีโลโก้ของผู้ได้รับรางวัลตัวนี้มันคือการการันตีถึงสินค้าและบริการคุณภาพของเราว่าเรามีคุณภาพของสินค้าของแบรนด์ที่ที่ดีจริงๆและสามารถออกไปยืนเรียกว่าไปยืนอยู่ในตลาดต่างประเทศแล้วกันครับได้อย่างเต็มภาคภูมิในนามของสินค้าไทย
อืม อืม ค่ะ อืม โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ จับใจมาก <laughs> ในขณะที่ก็เป็นคณะทำงานเหมือนกันฟังแล้วก็รู้สึก โอ้โห รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมีมีคุณค่ามีความหมายนะคะ
ครับ
ดีใจที่ผู้ประกอบการเห็นประโยชน์ของรางวัล พี เอ็ม Award ในครั้งนี้นะคะ
ครับ
น่าจะมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ในฐานะที่เป็นหนึ่งคนนะคะที่เรียกว่าฝ่าฟันนะคะทำธุรกิจบุกเบิกตลาดสินค้าธนาคารมา
ครับ ครับ
แล้วก็มีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะ อยากจะให้คุณสุภชัยนะคะ ฝากคำแนะนำหน่อยค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองหรือว่าสินค้าของตัวเองอ่ะที่ทำกันมาดีเนี่ยสามารถเจาะตลาดเป้าหมายที่เราวางไว้ได้อะค่ะ
จริงๆผมไม่ไม่ไม่ขอเรียกว่าแนะนำแล้วกันนะครับผมขอเรียกว่าผมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เหมือนกับโมเดลการคิดของมีความสุขทุกวันและ
อืม
The Leap เนี่ย
ค่ะ
เวลาทางผมเนี่ยตอนนี้ขายอยู่แล้วในประเทศอย่างเมียนมาที่เมืองไทยที่ลาวแล้วก็ที่มาเลเซียโดยจากประสบการณ์ที่ผมทำแล้วคิดว่ามันมันมันได้ผลแล้วก็
อืม
work คือประเทศใหม่ๆที่ผมเข้าไปเปิดเหล่านี้
ค่ะ
ผมจะมียึดหลักการที่ชื่อว่าบันไดสามขั้นอยู่
ค่ะ
ที่มันจะช่วยให้การเข้าตลาดแต่ประเทศประสบความสำเร็จถ้าสามารถเดินได้ครบสามขั้น
อืม
ซึ่งเรามีตลาดบางประเทศที่เราก็เดินไม่ครบสามขั้นซึ่งเราก็ยังคงวนเวียนกับขั้นที่หนึ่งอยู่
อืม
ขั้นที่หนึ่งของเราเนี่ยผมเชื่อว่ามันคือสำคัญมากและสำคัญที่สุดถ้าไม่ได้ไม่ได้ขั้นนี้มันคือไปต่อขั้นอื่นไม่ได้
ค่ะ
มันคือการหาคู่ค้าที่ใช่หรือว่า soulmate ของคุณให้เจอ
อืม อืม
ตัวเนี้ยมันคือตัวที่จะบอกทุกอย่างว่าคุณจะเข้าตลาดประเทศนั้นได้อย่างต่อเนื่องและสำเร็จจริงๆหรือไม่
สำเร็จหรือไม่อืมค่ะ
เพราะว่าคู่ค้าที่สำคัญของคุณเนี่ยจะเป็นตัวจะเป็นคนที่จะเข้ามาเรียกว่าแต่งงานกับคุณนี่แหละ
อืม
เพื่อจะพาสินค้าและบริการของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาดเขาซึ่งมันก็ต้องมีเวลามีใช้เวลามีการลงทุนมีความต้องใช้ความอดทนความเข้าใจหลายๆอย่างอันนี้อันนี้สำคัญมากๆถ้าใครโชคดีผ่านขั้นที่หนึ่งนั่นคือคุณเจอ
อืม อืม ค่ะ อืม
soulmate คุณได้แล้วเนี่ย
อืม
ขั้นที่สองของผมมันคือการจับเขาแต่งงานกัน
อืม <chuckles>
จับเขาแต่งงานกันของผมเนี่ยคืออะไรคือการที่เราเนี่ยจะต้องเอาคนที่มีอำนาจตัดสินใจจะเป็นเจ้าของของคู่ค้าเราเนี่ย
ค่ะ อืม
หรือจะเป็นผู้บริหารหรือใครก็ได้ที่ตัดสินใจได้เนี่ยมาซื้อไอเดียซื้อ vision ซื้อ mission ของแบรนด์ของคุณซื้อ plan ของคุณว่าเราจะไปเจาะตลาดบ้านเขาเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราจะลงทุนยังไงเราจะใช้เวลากี่ปีเราจะมีขั้นตอนยังไง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาต้องซื้อไอเดียของคุณเขาต้องชอบไอเดียของคุณและเขาต้องเห็นด้วยไอเดียของคุณและร่วมฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนั่นคือการแต่งงานของผม
อืม <chuckles> เหมือนการแต่งงานเลยนะคะ อื้อฮือค่ะ
แล้วพอหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ย step ที่สามครับสามขั้นสุดท้ายของผมคือพอแต่งงานแล้วมันคือการใช้ชีวิตคู่แล้วใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
มันคือการฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคด้วยกันมีการมอนิเตอร์แผนที่เรา plan ไว้ตั้งแต่ต้นปีมาถึงกลางปีมาถึงปลายปีมาวัดผลว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมต้องปรับแผนไหมและปีถัดไปเราก็ต้องมา
อืมค่ะ ค่ะ อืม
มามาวางแผนกันใหม่แล้วก็ร่วมเดินใช้ชีวิตร่วมกันเป็นระยะยาวอันนั้นคือนั่นคือบันไดสามขั้นที่ผมหมายถึงผมเชื่อว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าผมตลาดเนี่ยผมเจอสามทั้งสามขั้นเนี้ยผมมั่นใจว่าผมสามารถเจาะตลาดนั้นได้แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าผู้ประกอบการท่านอื่นๆเนี่ยเจอทั้งสามขั้นนี้ก็จะสามารถเจาะตลาดนั้นๆได้เช่นกันครับ
อืม อืม ค่ะ โอ้โห เรียกว่าสุดยอดเลยนะคะ ทุกท่านจดไว้กันให้ดีเลยนะคะ บันไดสามขั้นในการที่จะเจาะตลาดเป้าหมายในการหาคู่ค้าที่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้า step หนึ่งไม่ได้เนี่ย step สอง step สามมันก็เกิดได้ยากนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกว่าคุณสุภชัยเปรียบเทียบได้ดีเลยนะคะ ทำให้เราเห็นภาพเลยนะว่าการทำธุรกิจก็เหมือนการแต่งงานนั่นแหละ ลองดูนะคะ ไปหา soulmate ที่ใช่นะคะ หวังว่าผู้ประกอบการวันนี้จะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จากคุณสุภชัยแบรนด์ The Leaf ธนาคารค่ะ น่าจะท้ายที่สุดขออีกนิดนึงค่ะ Tip and Trick นะคะ อยากให้คุณสุภชัยแนะนำสำหรับผู้ประกอบการค่ะ ที่เรียกว่าอาจจะสมัครขอรับรางวัล พี เอ็ม Award ในปีนี้แล้วพลาดรางวัลไป หรือว่าเพิ่งเคยจะได้ยิน พี เอ็ม Award ว่าจะให้เขาเตรียมตัวยังไงค่ะ
จริงๆแล้วผม บริษัทเขามีความสุขทุกวันอ่ะโชคดีละกันนะครับปีนี้ก็คือเราสมัครเข้ามาแล้วเราได้รับความกรุณาให้ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะเนี่ยหมายถึงว่าได้รับรางวัลเนี่ยก็คือถือว่าโชคดีที่เราสมัครในปีที่เราพร้อมแล้วก็ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่ได้มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้มีคุณสมบัติแต่มันเพราะยังไม่ใช่ปีที่เหมาะสมและก็ปีที่ใช่สำหรับคุณ
อืม อืม
ดังนั้นผมเชื่อว่าธุรกิจที่ผู้ประกอบการท่านอื่นทำอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ขอเพียงดูแลมันแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินให้มันสม่ำเสมอปีหน้าสมัครเข้ามาใหม่เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นปีที่ใช่ของคุณในอนาคตอันใกล้ครับ
ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคำแนะนำดีๆนะคะ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ค่ะค่ะ การสร้างความแตกต่างของแบรนด์นะคะ ด้วยจุดขายการเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ มีระบบการผลิตที่ได้มาตรฐานเนี่ย ที่สำคัญนะคะ ก็คือใช้ได้จริง นี่แหละค่ะ คือ The Leaf ธนาคา จากบริษัทมีความสุขทุกวันค่ะ ซึ่งเป็นผู้ได้รับรางวัล พี เอ็ม Award ในปีนี้นะคะ ฝากไว้เป็นไอเดีย เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ปีนี้ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไงธุรกิจยังไงก็คงต้องไปต่อลองใช้ประโยชน์จากประเทศไทยนะคะ สินค้าจากประเทศไทยเนี่ยแน่นอนเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเป็นสิ่งที่เราต้องยึดถือเอาไว้นะคะ เป็นแนวทางในการพัฒนาแบรนด์ค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถมาขอรับรางวัล พี เอ็ม Award กับเราได้ในปีหน้านะคะติดตามเรื่องราวของ พี เอ็ม Award แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ขีด อวอร์ด ดอท คอม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Podcast ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว ดี ไอ ที พี กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณสุภชัยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า